ครับดูจากสถานการณ์ในช่วงนี้แล้วจะวุ่นวายขึ้นมาอีกไหมครับแล้วก็ที่ท่านนายกยืนยันปิดด่าน MOU 14 ยกเลิกเนี่ยมันมีผลอะไรไหมเพราะดูเหมือนทุกเรื่องมันประเดประดังมาในช่วงวัน2วันนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
ครับก็ต้องแบ่งออกเป็น3เรื่องนะครับ
อืม
เรื่องไทยกัมพูชาที่จะต้องเจรจาก็คงต้องรอให้รัฐบาลไทยนะครับจัดตั้งแล้วเสร็จก็คงต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ท่าทีของการยกเลิก MOU 44 หรือข้อตกลงอื่นๆก็คงจะมีการต่อรองพูดคุยกัน
ครับ
หลังจากรัฐบาลไทยตั้งหลักประกอบทีมเรียบร้อยนะครับ แต่ขณะนี้มี2เรื่อง
ครับ
นะครับที่มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ในพื้นที่ นะครับก็มีการสั่งนะครับ ให้กำลังพลของกัมพูชาเข้าประจำที่นะครับมีการตรวจเช็คยอดอย่างเช่นที่สุรินทร์ที่ศรีสะเกษนะครับ
ครับ ครับ
มีทหารพรานเข้ามาประจำการ นะครับตรงนั้นก็เห็นชัดนะครับว่ามีการเคลื่อนไหว ที่สระแก้วเนี่ย เข้าใจว่ามีการสั่งให้มีการเตรียมพร้อมสูงสุดนะครับมีการเติมกำลังเติม กระสุนนะครับแล้วก็
ครับ
มีการ ทำให้ที่มั่นทางการทหารเนี่ยเข้มแข็งขึ้นส่วนที่อุบลราชธานีและที่อื่นๆก็
อืม
ยังไม่ เข้มข้นเท่าไหร่นักผมเข้าใจว่าทางแม่ทัพภาคที่2ของเราก็
ครับ
ลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็สั่งให้มีการเตรียมพร้อมตลอดแนวแต่โดยสรุปนะครับเรื่องของการเตรียมกำลังของกัมพูชาในครั้งนี้เป็นการเตรียมกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเสริมความ
ครับ
เข้มแข็งในพื้นที่ที่เขา เข้ามาสถาปนาแล้วก็ เข้ามาต้านเราแต่ว่าอยู่ในท่าทีเชิงรับนะครับ
ครับ
ให้พร้อมรบนะครับแต่ว่ายังไม่มีท่าทีที่คุกคามเรามากนักนะครับอันนั้นเป็นประเด็นสำคัญว่าเขาอยู่ใน สถานการณ์รอรับคำสั่งนะครับคือเป็นท่าทีเชิงรับเข้มแข็งแต่ว่า
ครับ
ถ้า จะมีการสั่งการก็ให้พร้อมรบเลยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีการสั่งการอะไรและคาดว่าก็คงยังไม่มีการสั่งการอะไรอันนี้เป็นเรื่องที่สอง ในพื้นที่แต่ว่าเรื่องต่างประเทศนายกรัฐมนตรีฮุนเซน
ครับ
นะครับก็สั่งให้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตเดินทางไปสหรัฐแล้วนะครับเมื่อวาน
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเข้าไปร่วมประชุมคณะกรรมการสันติภาพกับสหรัฐและมีกำหนดการพบกับผู้นำ อีกหลายคนนะครับใน วันที่ 19เนี่ยที่สหรัฐจะประชุมเรื่องนี้
ครับ
เริ่มด้วยข้อตกลงหยุดยิงที่กาซาก่อนนะครับเข้าใจว่ากัมพูชาก็คงจะเสนอให้กรรมการชุดนี้หันมาดูข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชาด้วยนะครับ
อืมครับ
ตรงนั้นจะมีผู้นำโลกมีหลายประเทศเข้าร่วมเกือบ 20 ประเทศนะครับแล้ว เห็นว่าจะเดินทางต่อไปที่ยุโรปนะครับที่เจนีวา ที่บรัสเซลส์นะครับนายฮุนมาเนตก็คงจะไปเตรียมตัวที่เขาจะมีการประชุมเรื่องการต่อต้านแก๊งสแกมเมอร์นะครับที่สำคัญที่สุดของสหประชาชาติกลางเดือนหน้านะครับซึ่ง
ครับ ครับ
เกาหลีใต้กับกัมพูชาโดยนายฮุนมาเนตก็เพิ่งสรุปความร่วมมือกันเพิ่มเติมในการยกระดับปราบแก๊งสแกมเมอร์ทั้งหมดเหล่านั้นก็เป็นกิจกรรมต่างประเทศที่กัมพูชาจะเอามาปิดล้อมไทย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมีอีก 2-3 เรื่องนะครับคุณอ๊อฟครับคุณอ๋องครับ
ครับ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราเห็นการเรียกเกณฑ์ทหารเพิ่มขึ้น 3,000 คนนะครับ
อืม
ของกัมพูชานะครับแล้วก็ขยายอายุประจำการจาก
อืม
21 ปีไปเป็น 35 ปีนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็น่าจะมาจากการขาดกำลังพล ของกัมพูชาแล้วต้องการเสริมกำลังพลเข้าไปในพื้นที่ที่เขากำลังเตรียมตั้งรับนะครับให้เข้มแข็งขึ้น
ครับ
มีการลงพื้นที่ของนายฮุนมาเนตนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปสหรัฐที่บันเตียเมียนเจยนะครับแล้วมีการ
ครับ
ระบุว่า ข้อตกลงของเราวันที่ 27 ธันวาที่เราจะเปิดโอกาสให้ ชาวกัมพูชากลับบ้าน ตามข้อตกลงร่วม GBC วันที่ 27 นะครับปีที่แล้วเนี่ยขณะนี้เกือบ 80,000 คนนะครับยังไม่ได้กลับบ้านเขาก็อาจจะเอาตรงนี้ไปร้องเรียนในนานาชาติด้วยนะครับ
ครับ อืม
ที่อุดรมีชัยแล้วก็สุดท้ายก็มีการเผา สินค้าไทย 3 ตันนะครับที่เกาะกง นะ
ครับ
ครับ
ครับเป็นสินค้าที่เล็ดลอดเข้าไปจริงๆ ตัวเลขของกรมศุลกากรเมื่อแถลงอาทิตย์ที่แล้วของกัมพูชาเนี่ยสินค้าไทยยังคงค้าขายเดือนที่แล้ว 5,000 เกือบ 5,000 ล้านนะครับแล้วก็
ครับ
จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับลดลง กว่าครึ่งหนึ่งก็จริงแต่ก็ยังมีสินค้าไทยอยู่นะครับแล้วก็
อืม
การเผาก็น่าจะเป็นเรื่องของทางสัญลักษณ์ด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเป็นสินค้าเถื่อนสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยที่เป็นสินค้าเถื่อนนะครับตอนนั้นก็ยังเห็นเรื่องของการดำรงขวัญกำลังใจนะครับภรรยานายฮุนมาเนตก็ลงพื้นที่นะครับ
ครับ
ไปดูผู้อพยพนะครับในพื้นที่ บริเวณรอยต่อนะครับบริเวณตรงข้ามกับ นะครับ ของเราที่บันเตียเมนเจยนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นการต่อเนื่องจากที่ผบ.สูงสุดของทางฟิลิปปินส์สัปดาห์ที่แล้วได้ลงพื้นที่ร่วมกับคณะสังเกตการณ์ก็มีหลายเรื่องที่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่กัมพูชาน่าจะเตรียมการ ในช่วงนี้ระหว่างที่รอให้รัฐบาลไทย ตั้งหลักนะครับก็คือเตรียมพร้อมพื้นที่แล้วก็เดินหน้าเดินสายนะครับในเวทีระหว่างประเทศให้ เป็นประโยชน์กับเขาครับ
ครับอาจารย์ครับแต่ดูเหมือนทางฝั่งเราเนี่ยก็คือยุ่งกับเรื่องการเลือกตั้งแล้วก็ มันเหมือนคล้ายๆกับเป็นสุญญากาศนะฮะเรื่องการเลือกตั้งเองก็ไม่รู้จะโมฆะหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันทำให้การเตรียมการรับมือของไทยเนี่ยจะตั้งรับมากเกินไปหน่อยหรือเปล่าครับในช่วงนี้ครับถ้าเทียบกับที่กัมพูชาเขาเคลื่อนไหวนะครับ
ถ้าดูในส่วนของการต่างประเทศก็น่าจะใช่นะครับ
อืม
เพราะว่ารัฐบาลก็คงจะต้องแถลงนโยบายแล้วก็เดินหน้าแต่จริงๆถ้าดูเรื่องการ ความมั่นคงหรือ
ครับ
เรื่องของการทำงานโดยปกติก็น่า เรื่องพื้นที่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
อืมฮะ
แม่ทัพภาคที่ 2ก็มีหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องรอรัฐบาลแม่ทัพภาคที่1แล้วก็ทางทหารกลไกก็พูดคุยกันอยู่นะครับมีการ
ครับ
ตรวจสอบความเคลื่อนไหว มีการนะครับลาดตระเวนสอด ส่องดูแลความปลอดภัยของเขาก็ลาดตระเวนประจำนะครับเข้ามา
ครับ
ตรวจแนว วางกำลังของเรานะครับมีการร้องเรียนเป็นระยะระยะนะครับเรื่องการ วางตู้คอนเทนเนอร์ขึงรั้วลวดหนามมีการเข้ามาก่อกวนบ้างของวัยรุ่นกัมพูชา
ครับ
ที่ผบ.สูงสุดพลเอกโรมิโอเดินทางไปก็ให้ไปดู เรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ แต่ใช่ครับคุณ ประกรณ์ครับ
ครับ
ครับ
ใน การ ระหว่างรอเนี่ยนะครับ ความชัดเจนหลายเรื่องก็คงยังไม่สามารถที่จะ
ครับ
เกิดขึ้นได้นะครับอย่างเช่นเรื่อง
ครับ
การ ยื่น ให้เราถอนขยับแนว จากหลัก33 36 46 47ที่กัมพูชาไปร้องเรียนนานาชาติแล้วนะครับแล้วก็จะ
ครับ
ครับ
เดินสายร้องเรียนต่อ ทางฝ่ายไทยก็คงยังตัดสินใจไม่ได้จนกว่ารัฐบาลจะเข้ามาก็เป็นหลัก
อืม
นะครับเป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะกระทบรัฐบาลที่อยู่ในช่วงรอยต่อก็คงจะไม่สามารถตัดสินใจหรือไม่อยากตัดสินใจตรงนั้นครับ
ครับอาจารย์ครับมีอีกนิดนึงครับเรื่องของที่มันมีเพลิงไหม้นะครับอ้างว่าเป็นไฟป่าบ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนี้เนี่ยในทางความมั่นคงไม่ควรมองข้ามใช่ไหมครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นของการปะทะกันเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็คือการเผาศาลาตรีมุขก็อ้างว่ามีเหมือนกับว่ามีไฟป่ามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ใครจุดเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับอันนี้ต้องพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนนะครับแต่ว่า
ครับ
จากการข่าวในพื้นที่ก็มีความเคลื่อนไหวของทางฝั่งกัมพูชาเองที่พยายามที่จะ
ครับ
ไปดับไฟนะครับเพราะว่ามันลุกลามไปถึงฐานทหารนะครับ
อืมครับ
ที่เขาวางกำลังใหม่ไว้นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็พยายามที่จะควบคุมนะครับตรงนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นความตั้งใจแล้วมันลุกลามไปใกล้ถึงที่ตั้งทางการทหารของเขาหรือว่า เขาควบคุมไม่ได้หรือว่ามันเป็นเรื่องของชาวบ้านนะครับใน
ครับ
ช่วงที่จะต้องเตรียมพื้นที่นะครับอันนี้ก็คงต้องระวังนะครับ
อืม ครับ
เหตุการณ์เหล่านี้ อย่างนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณออฟครับคุณอ๋องครับ
ครับ ครับ
มันก็จะ ต้องมีการสื่อสารกันระหว่างสองนะครับกองกำลังให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับซึ่งตามข้อตกลงร่วมเนี่ยมันมีช่องทางอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ยังเห็นการสื่อสารไม่มากนะครับ
ครับ
ครับ
มีการ
อืม
แลกเปลี่ยนกันบ้างแต่ขณะนี้ก็มีการพูดง่ายๆว่า ต่างคนต่างปักหลักนะครับทำแต่ละพื้นที่ของตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นของเราพื้นที่ครอบครองที่เราครอบครองกลับมาได้แล้วเราก็มีการเร่งระดมนะครับ วางกำลังแล้วก็วางแนวนะครับแต่ว่าการสื่อสารถือว่าน้อยกว่าปกติก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกเหตุได้เหมือนกันครับคุณอ๊อฟครับ
ครับ
ครับได้ครับเอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ปณิธานครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับยินดีครับสวัสดีครับ